สวัสดีครับช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็มา ตัดหญ้าโค่นโค่นทุเรียนพี่น้องทุเรียนต้นนี้สองปีสองเดือนพี่น้องก็ ระบบราก ก็เดินดีใบก็เดินดีก็มีมีบ่มีหยังหลายพี่น้องก็เฮ็ดโคกธรรมดาพี่น้องเพราะอีสานเฮามันแห้งแล้งก็ ต้นนี้พี่งามต้นนี้ทุเรียนต้นนี้หมอนทองพี่น้อง ครับสองปีสองเดือนพี่น้อง ก็ระบบรากครับท็อปก็ลงเป็นบางส่วนพี่น้องเพราะอีสานก็ มีความชื้นคือกันในฝนหน้าฝนก็ตอนนี้ก็กิ่งก้านตอนนี้แต่งกิ่งแล้วครับพี่น้องแต่งกิ่ง แต่งกิ่งแล้วครับแต่งกิ่งแล้วก็เขาขึ้นใบก็ ครับหลังการแต่งกิ่งพี่น้อง เป็นใบงามก็ ยอดเดินดีพี่น้อง ก็ให้ฮอร์โมนปกติพี่น้อง แต่อยู่นี่เน้นสลายสะเล่พี่น้อง ชื่อการค้าว่าเกิดมาพี่น้องแล้วฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตเขามีเขามียาเร่งรากก็ถือว่าสวยงามก็พอไปพอมาครับนี่ครับ การให้ปุ๋ยก็ ให้ปุ๋ยสิบห้าพี่น้องโดนยังให้ทีหนึ่งพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ปลูกหลายอย่างครับปลูก ทั้งลำไยทั้งส้มโอนี่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง การ พอเอาหญ้าออกแล้วต้องคุ้ม คุ้มนาดินครับ คุ้มนาดินแล้ว ประมาณนี้ครับพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่นี่เขาดินเขาเรียกว่าดิน ดินกอไผ่เก่าพี่น้อง ก็ผม ว่าแล้วก็งามพี่น้อง ก็สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับถือว่า พอไปพอมาอยู่ก็ เอฟ ซี ทุกท่านอยากเฮ็ดตามก็ให้น้ำสม่ำเสมอ นี่ครับตัวนี้ให้น้ำสม่ำเสมอก็ให้ปลูกกล้วยให้ร่มเงาหน่อยหนึงพี่น้องโอ้ยอีสานนี่ครับคันว่ามีกล้วยให้ร่มเงาก็ใบสิใหม่ซีกหนึงพี่น้องผมเลยปลูกกล้วยทิศตะวันตกเฉียงใต้ให้ร่มเงาก็ นี่ครับกล้วยหอมทองก็ได้กินกล้วยพร้อมก็กล้วยไม้ก็ได้ความชุ่มชื้นพร้อมได้ร่มเงาพร้อมก็ถือว่างามพี่น้องยอดเดินสวยพี่น้อง ยอดงามพี่น้องก็ มาเบิ่งครับภายในสวนมีต้นนี้ก็ปลูกไม้ครับต้นละมุดก็มีเดี๋ยวพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นนี้ก็ ปลูก ปลูกไม้พี่น้องได้เจ็ดแปดเดือนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ก็ ก็พอไปพอมาอยู่ครับ นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ ปลูกไม้พี่น้อง ไปซื้อต้นละสองร้อยมาปลูกเลยเพราะว่า ช่วง เก็บผลผลิตพวกลำไยลิ้นจี่ขายก็บ่ได้รดน้ำก็เลยปลูกไม้แก้มือใหม่พี่น้อง นี่ครับก็งามแล้วครับพี่น้อง การให้ตอนนี้มาเอาหญ้าออกจากโคนแล้วพี่น้องเอาหญ้าออกก็กบขึ้นนี่ก็ครับตัดหญ้าออกกบขึ้นนี่ครับ นี่ครับว่าเบื้องต้นสองปีสองเดือนเดือนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็การ ให้น้ำให้ปุ๋ยก็สม่ำเสมอใบเข้มพี่น้องใบใหญ่ มีเนี่ยมีปีนี้แหละครับ เกษตรหมูเห็ดทุเรียนใบงามพี่น้อง ใบงามใบใหญ่นี่ครับ นี่ครับใบใหญ่ใบงามก็ ก็พี่น้องก็ เอฟ ซี ทุกท่านอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้พี่น้อง ครับ หญ้าถางหญ้าออกไปพี่น้องถางหญ้าแล้วกบขึ้นคือเก่าแล้วครับ อีกอีกจักปลายเดือนเนี่ยผมสิ้นเดือนนี้ผมจะเริ่มโรยขี้ไก่แกบรอบสุดท้ายพี่น้อง ก็ให้ให้ปุ๋ยขี้ไก่แกบรอบสุดท้ายก็สิพอแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าหนาหนาวแล้วก็เขาก็ต้องสะสมอาหารช่วยเขา ก็ไม่ก็ต้องสะสมอาหารช่วงเข้าหนาวนะพี่น้องเพราะ เพราะนี่ครับใบใหญ่ใบเข้มพี่น้อง ใบสวยพี่น้อง นะครับใบ ใบงาม คือว่าใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้นมีปัญหาพี่น้อง ถ้าก่อนต้นงาม อยากให้งามหลายนี่ครับพี่น้อง อย่าว่าสันว่าสีเด้อ เกษตร